สวัสดีครับ ผมป๋อมนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนน้ำในหม้อน้ำรถยนต์นะครับ แบบง่ายๆนะครับ สไตล์POMDRAGON DIY ใครๆก็ทำได้ ไม่ไม่ต้องทำอะไรให้ยุ่งยาก ไปถอดตาน้ำไล่น้ำเก่าดันเอาน้ำใหม่ดันขึ้นไปอะไรเงี้ยมันยุ่งยากนะครับ เราทำแบบง่ายๆที่ทุกคนทำได้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยก็เข้าหน้าร้อนแล้วนะ วันนี้ผมถ่ายคลิปเนี่ย วันที่ วันที่สามสิบนะครับ เดือนสามนะครับ แต่คลิปมันไม่รู้จะลงได้ลงเมื่อไหร่นะ ก็เข้าหน้าร้อนแล้ว เรื่องระบบความร้อนรถยนต์ก็สำคัญนะครับในความคิดผมปีหนึ่งเนี่ยเราควรถ่ายน้ำยาหล่อเย็นน้ำยาน้ำยาหม้อน้ำสักครั้งหนึ่งนะครับ เราทำเองได้ง่าย ๆนะครับ อาจจะไม่ดีเหมือนไปทำที่ช่าง เปิดวาล์วน้ำไล่น้ำเก่าออกเอาน้ำใหม่ดันเข้าไป พอน้ำใหม่ออกเสร็จปิดวาล์วน้ำอ่ะงั้นมันยุ่งยากวุ่นวายค่าใช้จ่ายสูงนะครับ ผมก็เลยคิดว่าวันนี้เรามาทำแบบง่าย ๆกันนะครับ ให้ทุกทุกท่านที่ก่อนเดินทางช่วงสงกรานต์หรือว่ายังไงเนี่ย ก็จะได้เป็นแนวทางในการทำดูนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราต้องซื้อน้ำยาหม้อน้ำนะครับ ผมแนะนำว่ารถเรายี่ห้ออะไรนะครับ ควรจะใช้ของบริษัทของเขา และที่สำคัญควรจะเป็นของแท้ด้วยนะครับ อ่า อ่า เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนนะ นี่ผมก็เพิ่งเพิ่งถ่ายประมาณไม่ถึงปีอะแต่ว่าความเจือจางของสีมันก็เริ่มน้อยลงแล้วนะ ปกติมันจะเป็นสีเขียวเข้มเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ใส่ตัวใหม่ลงไปนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวถ่ายข้างล่างของรถก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไง เราหมุนเกลียวออกแล้วก็ร้อยน้ำหมดนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะให้ดูปีกผีเสื้อนะครับ นี่นะครับ ตัวปีกผีเสื้อ เดี๋ยวเราก็จะหมุนปีกผีเสื้อตรงนี้ออก น้ำก็จะไหลออกนะครับ ผมหมุนให้ดูไม่ได้นะ เดี๋ยวน้ำโดนโทรศัพท์นะครับ แล้วก็มันจะโดนหน้าผมด้วยนะครับ ให้ดูว่าจุดที่เปิดน้ำหรือตัวปีกผีเสื้อนะครับ ของหม้อน้ำมิตซูนะครับ จะอยู่ฝั่งผู้โดยสารนะ อยู่ข้างใต้นะครับ มุดลงมาดูนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตบิดเปิดน้ำเก่าทิ้งก่อนนะครับ นี่นะครับ เราปล่อยให้น้ำออกให้หมดนะ เดี๋ยวรอให้น้ำเสร็จให้หมดนะครับ แล้วก็เอาน้ำประปาสะอาดเนี่ยใส่ไล่ลงไปนะครับ ระหว่างเรารอน้ำหม้อน้ำใหญ่นะครับ ทำความสะอาดโดยใช้สายยางนะครับเสียบลงไปเพื่อไล่สิ่งสกปรกออกมาให้หมดนะครับ เราก็ล้างน้ำตรงนี้พลางๆหม้อน้ำพักตรงพลางๆนะครับ ถอดน็อตสองตัวนะครับ หนึ่งตัว สองตัว แล้วก็ออกมาล้างคว่ำเอาไว้นะครับ นี่ครับ <coughs> ออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ติด แผ่นฟิวต้องแกะแผ่นฟิวก่อนครับ ดูสภาพนะครับเมือกเมือกเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมเทให้ดูนะ ดูด้านในเห็นไหมครับ ล้างทำความสะอาด ล้างจนสะอาดเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตล้างก่อนแล้วเดี๋ยวเอามาให้เพื่อนดูอีกทีนะครับหลังจากที่ล้างแล้วนะ ตอนนี้ก็ ถือว่าสะอาดใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราแช่น้ำไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผม เนี่ยครับจะปิด ลิ้นไอปีกผีเสื้อข้างล่าง นะครับ แล้วก็เติมน้ำให้เต็ม แล้วก็ทำอย่างนี้สักสองสามครั้ง เพื่อให้ตะกั่นสิ่งสกปรกมันออกพรวดเลยนะครับ เนี่ยครับพอเราเติมน้ำเต็มเห็นไหมครับแล้วก็เราถ่ายน้ำออกที่ลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ ทำอย่างนี้สักอย่างน้อยๆนะสักสองสามรอบนะครับแล้วเราค่อยใส่น้ำยาหล่อเย็นเข้าไปนะครับ เนี่ยไหมครับ เราทำอย่างนี้ครับสองสามครั้งเห็นไหมครับน้ำจะเริ่มใสลงเรื่อยๆนะครับ ผมอ่ะไม่ติดเครื่องนะไม่เวียนน้ำในระบบออกมา เพราะว่าผมอ่ะล้างทุกปีนะครับ และอีกอย่างถ้าเวียนน้ำจากระบบมาเนี่ยมันจะเป็นการทำที่ ซับซ้อนหลายขั้นตอนนะครับต้องรอให้น้ำมันวาล์วน้ำเปิดดันน้ำเก่าออกมานั้นเดี๋ยวอนาคต ถ้าสองปีสามปีเดี๋ยวผมจะทำคลิปเต็มๆแบบเปิดเต็มระบบกันเลยนะครับเปิดวาล์วน้ำกันเลยนะครับอันนี้ทำแบบง่ายๆกันไปก่อนนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะพอแล้วนี่สามรอบแล้วนะครับ เปิดน้ำใส่เต็มแล้วปล่อยเปิดน้ำเต็มใส่เต็มแล้วปล่อยสามรอบแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด ตรงข้างล่างนะครับที่ปีกผีเสื้อข้างล่างเพื่อให้น้ำมันพุ่งออกมานะครับแล้วครั้งนี้ก็พอแล้วนะครับ ดูนะ เห็นไหมครับ น้ำใสแล้ว ระหว่างที่รอน้ำให้มันสะเด็ดจากหม้อน้ำนะครับเราก็มาประกอบหม้อน้ำพักพลางๆนะครับ ระหว่างรอหม้อน้ำหลักนะครับสะเด็ดน้ำนะครับเดี๋ยวเราจะมาเติมนะครับ หม้อน้ำพักกันก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าสีเขาจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ น้ำยาหล่อเย็นเนี่ยกับไส้กรองน้ำมันเครื่องไส้กรองโซล่าเนี่ย หายากมากๆนะครับ ของแท้จริงๆนะ อันนี้ที่ซื้อมาเนี่ยก็ไม่รู้แท้หรือเปล่านะครับ หกแน่ๆครับเดี๋ยวผมไปหากระบวยก่อน นี่คือน้ำยาที่เราถ่ายจากขวดใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราต้องเติมให้มัน มากกว่าแม็กซ์สักหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องเนี่ยครับ ตัว น้ำยาหล่อเย็น มันจะดูดไปที่หม้อน้ำพักเองนะครับถ้าเราเติมหม้อน้ำพักไม่ไม่เต็มนะครับ ผมปิด อ่าลิ้นไอปีกผีเสื้อข้างล่างแล้วนะตรงตัวถ่ายน้ำนะครับ หมดเลยครับ ตอนนี้ก็เต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองสตาร์ทเครื่องกันดูนะครับ ถ้า ปิดฝาแล้วก็รอให้วาล์วน้ำเปิดปิดปกตินะครับ ถ้าน้ำขาดยังไงนะครับ เขาจะดูดจากหม้อน้ำพักไปเองนะครับ อ่า ตอนนี้ความร้อนก็เกือบถึงครึ่งแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมก็ปล่อยให้น้ำมันวนแล้วก็ปิดฝาหม้อน้ำนะครับ ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ อ่า เนี่ยครับ แล้วเดี๋ยวเราก็เอารถเก็บนะครับ พรุ่งนี้มาดูว่าน้ำขาดไหม ถ้าขาดเราก็เติมนะครับ ตอนนี้ผมก็รถเก็บเข้าที่เดิมเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันนะครับว่า ถ้าน้ำในหม้อน้ำหลักขาดนะครับ เขาจะดูดจากหม้อน้ำพักไปเอง เราค่อยเติมจากในหม้อน้ำพักนะครับ ตอนนี้อย่าไปเปิดนะครับ เพราะว่าเครื่องร้อนนะครับ วาล์วน้ำเปิดปิดทำงานแล้วนะครับ พรุ่งนี้ก็มาดูด้วยว่าตรงที่เรา ลิ้นปีกผีเสื้อข้างล่างเนี่ย มีน้ำหยดหรือเปล่า ไอตอนนี้น้ำหยดก็คือเป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่าน้ำที่เราล้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันนะครับว่าน้ำจะขาดหรือไม่ขาดนะครับ เพราะว่า ถ้าหม้อน้ำหลักขาด จะดูดจากหม้อน้ำพักมา พรุ่งนี้เครื่องเย็นแล้ว ผมก็จะมาดูตรงนี้ว่าขาดไหม ถ้าขาดผมก็จะเติม แล้วก็ เปิดในหม้อน้ำนี้ด้วยว่าขาดหรือเปล่านะครับ แต่จากที่ผมทำทำมาเนี่ย หม้อน้ำพักจะไอ้หม้อน้ำหลักจะเต็ม หม้อน้ำพักจะขาดเพราะเขาจะดูดน้ำออกมาในกรณีที่เราเติมไปแล้วมันไม่เต็มนะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะว่าไม่ดราม่า เรื่องไม่ไล่อากาศไม่อะไรอันนี้เป็นการเปลี่ยนถ่าย น้ำ หม้อน้ำเบื้องต้นนะครับเราไม่ได้ไล่ระบบทั้งหมดนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันว่าเป็นยังไงครับ อ่า เห็น <coughs> ไหมครับนี่ตอนเช้าเราก็มาเช็คน้ำเห็นไหมครับน้ำก็ เต็มนะครับส่วน หม้อน้ำพักเห็นไหม อ่าน้ำลดลงไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราก็เติมน้ำในหม้อน้ำพักนะครับให้มันเต็มถึงขีดแม็กข้างบนนะครับก็เป็นอันว่า แนวทางการเปลี่ยนน้ำยาหล่อเย็นในหม้อน้ำ แบบง่ายๆคร่าวๆนะครับไม่เต็มระบบก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าคิดว่าคลิปของผมมีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ